สนับสนุนโดยสุดยอดเหนือระดับเครื่องเล่น DVD Blu-ray Leona BR444 จาก Leona
เลอสยาสายทิพย์ที่นอนนุ่มเนื้อเพื่อสุขภาพ
หอมกรุ่นเกินห้ามใจ เนสกาแฟ 3 in 1 ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ 2 บวก ชน หาย ไฟไหม้ น้ำท่วม เราคุ้มครอง เริ่มต้น 7,900 บาท โทร 1770 กลุ่มบริษัทสามารถ หนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีครบวงจร
ศาลอาญาสั่งถอนประกันตัวยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกเพียงคนเดียวศาลชี้มีเจตนาก่อให้เกิดความวุ่นวายถึงแม้จะขอโทษในภายหลังส่วนจตุพรและแกนนำนปช.อีก 18 คนศาลไม่มีคำสั่งให้ถอนประกัน โจรใต้ป่วนหนักเผาโชว์รูมของบริษัทปัตตานีฮอนด้าคาร์ธุรกิจในเครือเดียวกับเจ้าของโรงแรม CS รถป้ายแดงวอดวายกว่า 15 คันเสียหายกว่า 20 ล้าน รถไฟขบวนบัตเตอร์เวิร์ดต้นทางสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโบกี้โดยสาร 8 ตู้ตกรางที่พัทลุงผู้โดยสาร 300 คนอลหม่านโชคดีไม่มีผู้เสียชีวิตตรวจสอบสาเหตุพบนอนรับรางรถไฟชำรุด รวบรวมทุกข่าวเด่นเน้นทุกประเด็นสำคัญทันทุกสถานการณ์กับเก็บตกจากเนชั่นโดยธีระธัญไพบูลย์วีณรัตน์เหล่าหาภัคกุลกนกรัฐวงศกุลและกฤษณะละไล
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทาง Nation Channel ทุกท่านนะคะ และสวัสดีท่านผู้ฟังทาง 90.5 FM เช่นเคยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เก็บตกจากเนชั่นภาคเช้าวันนี้ค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 23 สิงหาคม 2555 นะคะ วันนี้ข่าวก็มีเยอะเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของรถไฟตกรางกันก่อนเลยนะคะ เมื่อวานนี้ที่จังหวัดพัทลุงค่ะเวลานั้นเกิดเหตุประมาณ 2 ทุ่มเศษๆนะคะ เป็นรถไฟขบวนที่ 36 ค่ะ จากบัตเตอร์เวิร์ธสุไหงโกลกกรุงเทพนะคะ ปรากฏว่าตกจากรางค่ะ แล้วล้อจมดินนะคะ ตะแคงล้อเนี่ยยกอยู่จำนวน 8 ตู้ด้วยกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 คนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ โดยที่ผู้โดยสารเขาไม่ประสงค์ที่จะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยซ้ำค่ะ ทีนี้เกิดเหตุ 2 ทุ่มเศษนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกับบริเวณสถานีรถไฟควนเคี่ยม ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอป่าบอนกับอำเภอปากพยูนที่จังหวัดพัทลุงค่ะ คือพอผู้โดยสารเกิดเหตุแบบนี้ก็เก็บข้าวของไปกองรวมกันไว้ที่สถานีรถไฟนะคะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มา ส่งรถทัวร์ค่ะสำหรับคนที่จะเข้ากรุงเทพนะคะหรือว่าใครที่จะไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ส่งรถมารับนะคะแต่ว่าเหตุเกิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาจนถึงเช้าวันนี้นะคะเมื่อสักครู่ทีมงานมีการเช็คไปก็ปรากฏว่าเส้นทางนี้ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะเพราะว่ารถไฟที่ตกรางไป8ตู้ด้วยกันก็ยังคาอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะคะยังไม่สามารถที่จะ กู้ ตัวรถไฟให้ออกจากรางได้นะคะ คือตรงนี้ต้องถือว่าเป็นสถานีรถไฟ สถานีบ้านควนเคี่ยมจะเป็นเส้นทางผ่านนะคะไปยังสถานีรถไฟในจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสต่อไปจริงๆเมื่อคืนนี้ก็มีความพยายามนะคะที่จะกู้ตู้รถไฟออกจากรางก่อนนะคะ ให้ทันในเช้าวันนี้แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะกู้รถไฟตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นใครที่ถือตั๋วอยู่นะคะต้องไปถามต้นทางให้ดีนะคะถ้าเกิดว่าจะลงไปสู่สงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสว่าจะให้ทำยังไงหรือว่ารถไฟเนี่ยจะไปสุดตรงไหนแน่ส่วนสาเหตุนะคะ เบื้องต้นเลยก็คือว่าน็อตที่ยึดรางน่าจะหลุดออกจากไม้หมอนก็เลยทำให้รางนั้นแยกรถไฟพอมาถึงจุด เกิดเหตุดังกล่าวก็เลยตกรางนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่การรถไฟบอกว่าไม่น่าจะเกิดจากการลักลอบถอดน็อตยึดรางแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีรถไฟวิ่งผ่านไปแล้วหลายขบวนด้วยกันถ้าเกิดว่าเป็นการถอดตัวน็อตเนี่ยขบวนอื่นก็น่าจะตกรางไปด้วยแต่ว่ามาเกิดกับขบวนนี้ขบวนเดียวเท่านั้นนะคะแต่เอาเป็นว่าน็อตยึดรางเนี่ยหลุดออกจากไม้หมอนรางก็เลยแยกแยกป้าบรถไฟก็แน่นอนที่สุดวิ่งไม่ได้ก็เลยตกรางนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครถือตั๋วอยู่ก็โทรไปถามก่อนนะคะจะดีที่สุดค่ะว่ารถไฟวันนี้จะไปสิ้นสุดตรงไหนนะคะสำหรับสายใต้ค่ะ พูดถึงภาคใต้นะคะเหตุการณ์ใหญ่ตอนนี้เลยก็คงหนีไม่พ้นการที่บริษัทปัตตานีฮอนด้าคาร์จำกัดนะคะก็คือศูนย์รถ ของ Honda มีคนร้ายเนี่ยไปวางเพลิงนะคะทำให้มูลค่าความเสียหายนั้นอยู่ที่ประมาณ20ล้านบาทด้วยกันเหตุเกิดตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะคะคือ 2:50 ของวันที่22สิงหาคมก็คือเช้าเมื่อวานนี้โดยที่ศูนย์ Honda แห่งนี้นะคะตั้งอยู่ริมถนนสาย42ค่ะปากทางเข้าเมืองปัตตานีพอเจ้าหน้าที่ได้รับ แจ้งเหตุนะคะก็นำ รถดับเพลิงค่ะเข้าไปช่วยกันดับไฟก่อนนะคะใช้เวลา2ชั่วโมงเศษถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ความเสียหายก็คือรถป้ายแดงเสียหายไปทั้งหมด15คันด้วยกันแล้วมีมอเตอร์ไซค์อีก2คันได้รับความเสียหายนอกจากนี้ยังมีรถยนต์ Honda Jazz กับ Honda Brio จอดอยู่ตรงข้ามนะคะถูกความร้อนจากเปลวเพลิงทำให้ขอบประตูเสียหายด้วยคาดว่าความเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ20ล้านบาท ทีนี้บริษัทปัตตานี Honda Cars จำกัดนะคะ เจ้าของเนี่ยก็คือคุณอนุสาสน์สุวรรณมงคลสวปัตตานีซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรม CS ปัตตานีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะถูกลอบวางระเบิดคาร์บอมไปเมื่อวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะไม่ถึงเดือนเลยก็มาเจอกับเหตุการณ์นี้เข้าในธุรกิจของตัวเองอีกไปคุยกับสวปัตตานีนะคะคุณอนุสาสน์สุวรรณมงคลค่ะสวัสดีค่ะคุณอนุสาสน์ค่ะ คุณอนุสาสน์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะจะต่อสายคุยกับคุณอนุสาสน์นะคะ คือตอนที่เกิดเหตุนะคะก็มีรปภ.เฝ้าศูนย์อยู่นะคะ3คนด้วยกันนั่งอยู่ตรงม้าหินประตูด้านหน้าค่ะแล้วก็มีคนร้าย10คนพร้อมอาวุธปืนครบมือเลยใช้รถปิกอัพนะคะแล้วก็กระโดดข้ามประตูเหล็กด้านข้างกระจายกำลังโอบล้อมอาคารเลยแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยขู่รปภ.ทั้ง3คนให้หมอบไปกับพื้นคนร้าย2คนใช้น้ำมันเบนซินราดรถยนต์ป้ายแดงนะคะแล้วก็เป็นรถทั้งที่เอาไว้ให้ทดลองขับแล้วก็เป็นรถป้ายแดงที่เพิ่งส่งมาถึงศูนย์เลยเพื่อที่จะมอบให้ลูกค้าวันนี้เลยนะคะเอาเมื่อวานนี้วันที่22สิงหาคมแล้วก็จุดไฟเผารปภ.บอกว่าคนร้ายเนี่ยพยายามที่จะปีนเข้าไปที่อาคารโชว์รูมแล้วก็ศูนย์ซ่อมที่มีรถป้ายแดงแล้วก็รถที่นำมาซ่อมอีกกว่าประมาณสัก40คันแต่ว่าประตูปิดนะคะเข้าไปไม่ได้ก็เลยทิ้งเอาไว้แค่นั้นคนร้ายใช้เวลาลงมือประมาณ5นาทีก่อนที่จะหลบหนีไปค่ะ พอเป็นแบบนี้นะคะก็มีรายงานแล้วค่ะว่าโชว์รูมรถยนต์อีกหลายบริษัทเลยนะคะเขาก็เลย เอารถป้ายแดงเนี่ยไปจอดเอาไว้ที่อื่นก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็หลายบริษัทก็เลยนำลวดหนามนะคะมาล้อมรอบเอาไว้ทั้งด้านหน้าด้านข้างนะคะเพื่อที่จะให้เชื่อมั่นในแง่ของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวคุยกับสวอนุศาสน์สุวรรณมงคลนะคะสวัสดีค่ะคุณอนุศาสน์คะ
ครับ สวัสดีคุณวินารัตน์ครับ
ค่ะคือเป็นความเสียหายครั้งที่2เลยนะคะในรอบไม่ถึงเดือนตอนแรกก็ SC ปัตตานีแล้วก็มาที่โชว์รูม Honda อีก
ครับ
ค่ะพอจะทราบไหมคะว่าเป็นใครคะสำหรับเหตุร้ายที่โชว์รูมอะค่ะ
คือจะขอเรียนคุณวีนารัตน์อย่างนี้นะครับในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ทั้ง ในจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ก็มีเหตุการณ์ความไม่สงบนี้เกิดขึ้น บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็ถี่ครั้งมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นภาพรวมในพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีเองเนี่ยก็ ก่อนหน้านี้นะครับนอกจากระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงแรม CS ปัตตานีเมื่อวันที่31กรกฎาคมแล้วนะครับก็มีอีกหลายเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นที่กระทบกับผู้ประกอบการหรือกระทบกับ ความปลอดภัยของชีวิตของประชาชนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับนี้ก็ เหตุการณ์ของที่เกิดขึ้นที่บริษัทปัตตานีฮอนด้าคาร์นี่ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ
ค่ะก็จะน่าจะเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบใช่ไหมคะ
ก็ส่วน ก็เป็นกลุ่มก่อความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับและส่วน การที่มีเหตุเกิดขึ้นกับบริษัท ประกอบการรถยนต์เนี่ยนะครับโชว์รูมรถยนต์เนี่ยก็ในปัตตานีเองหรือแม้กระทั่งในจังหวัดยะลานราธิวาสก็เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วด้วยนะครับในจังหวัดปัตตานีเนี่ยเมื่อปี
ค่ะ
50 เนี่ยครับก็มีโชว์รูมรถยนต์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็มีมานะครับปี 50 นะครับ
ค่ะแต่ว่าทีนี้ธุรกิจของคุณอนุศาสตร์เนี่ยก็คือก่อนหน้านี้ไม่นานก็ CS ปัตตานีโรงแรมนะคะแล้วก็มาคราวนี้ที่โชว์รูมเป็นอะไรส่วนตัวของคุณอนุศาสตร์หรือเปล่าคะเป็นการโจมตีส่วนตัวด้วยไหมคะตรงนี้
มัน คือเมื่อวานเนี่ยครับผมก็ได้ทราบข่าวแล้วผมก็แปลกใจกับข่าวนะครับแล้วผมก็ต้องขอปฏิเสธนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องค่าคุ้มครองอะไรต่างๆนานานะครับที่มีข่าวออกไปนะครับ
ค่ะ
ว่าจะมีการเรียกค่าคุ้มครองมีการติดต่อเพื่อขอค่าคุ้มครองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ต้องให้การปฏิเสธไปเพราะผมเองเนี่ยก็ได้ยินเป็นครั้งแรกจากสื่อครับไม่ได้ยินจากในพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่คิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรของคุณอนุศาสตร์ใช่ไหมคะ
ครับ
เลยกลายเป็นเป้าแบบนี้ค่ะ
ครับก็คือประเด็นก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับเพราะว่าอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่31กรกฎาคมที่โรงแรมเนี่ยครับ
ค่ะ
รถที่มาใช้ในการประกอบคาร์บอมเนี่ยครับก็เป็นรถที่ได้มาจากการปล้นฆ่าที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับที่อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้เนี่ยครับ เหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างที่ผมเรียนนะครับถี่ครั้งและรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะเอากรณีของ CS ปัตตานีนะคะ31 กรกฎาคมตอนนี้พอทราบหรือยังคะว่าฝีมือใคร
ก็เห็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ออกหมายจับนะครับ คนที่ขับรถยนต์มาวางระเบิดนะครับแล้วคนขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาครับอันนี้เท่าที่ผมทราบนะครับก็มีการออกหมายจับมาแต่การจะเร่งรัดจับกุมติดตามนะครับผู้กระทำความผิดนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ต้องติดตามต่อไปนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาของบ้านเราก็คือ ประเด็นใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่มาโดยเฉพาะอย่างที่เดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับแล้วก่อนหน้านั้นอีกก็คือเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนะครับอันนี้เนี่ย มัน คือจะทำยังไงนะครับให้ประชาชนมีรู้สึกความปลอดภัยนะครับแล้วสามารถประกอบอาชีพได้นะครับหลายธุรกิจตอนนี้ก็ มีการก่อเหตุให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการสร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นหลายธุรกิจก็มีการโยกย้ายถิ่นฐานออกจากนอกพื้นที่ในระยะ 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ
กลุ่มคนร้ายนี่ดูเหมือนกับว่าจะพุ่งเป้าหมายไปที่ บริษัทห้างร้านต่างๆไหมคะกลุ่มธุรกิจมากยิ่งขึ้นไหมคะในช่วงหลัง
ครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยห้างร้านหรือธุรกิจนะครับโดยเฉพาะธุรกิจเล็กๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในต่างอำเภอ ก็เป็นธุรกิจของเจ้าของเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายอ่อนแอนะครับคือ
อืม
จะมีการ ระยะหลังๆเนี่ยนะครับก็มีการเอาระเบิดเพลิงไปวางไว้ในร้านทำตัวปลอมตัวเป็นลูกค้านะครับ
อืม
แล้วก็มีระเบิดเพลิงที่เป็นระเบิดเวลาแล้วสามารถทำให้เกิดไฟไหม้ได้ในร้านนะครับอันนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งทั้งที่จังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสครับ
อืม ค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เพิ่ง
อันนี้ก็ยากแต่การป้องกันด้วยครับเพราะว่ามันจะต้องตรวจตราลูกค้าที่เข้ามาในร้านด้วยครับ
ซึ่งอาจจะลำบากนะตรงนี้
ครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของร้านโดยเฉพาะอยู่ในพื้นที่ที่ต่างอำเภอหรือพื้นที่ในชนบทเจ้าของร้านก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะครับเป็นเป้าหมายอ่อนแอนะครับ
ค่ะแล้วสำหรับปัตตานี Honda Cars นะคะเหตุที่เกิดเมื่อวานนี้เนี่ยมีเบาะแสอะไรมาก่อนหน้านี้เครื่องบ่งชี้ไหมว่าอาจจะเกิดเหตุร้ายขึ้นที่โชว์รูมของคุณอนุศาสตร์
ก็อย่างที่เรียนนะครับก็คือว่า เหตุการณ์เหล่านี้เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 50 ครั้งหนึ่งนะครับก็มีโชว์รูมรถยนต์เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
การ จัดทำคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับในถนนสายเดียวกันนะครับวันเมื่อปี
ค่ะ
50 เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วแล้วลักษณะจู่โจมคล้ายกันมีรถยนต์เสียหายนะครับรถบรรทุกเสียหายมา9คันนะครับในปี 50 นะครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่บังเอิญว่าครั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นกับบริษัทโชว์รูมรถยนต์ Honda บริษัทเดียวนะครับก็พอดีบางพื้นที่เนี่ยอยู่ออกนอกเขตอำเภอเมืองมานะครับอยู่ในเขตของอำเภอหนองจิกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะ ยากกับการเข้าควบคุมดูแลครับ
ค่ะ
แต่เคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วครับ
ค่ะสำหรับความเสียหายเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าอยู่ที่ประมาณสัก20 ล้านคุณอนุศาสตร์ได้ลงไปดูบ้างหรือยังคะว่าจริงๆตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่
เมื่อวานหลังจากที่เดินทางกลับมานะครับผมก็ได้เข้าไปตรวจสอบนะครับเราไปดู
ค่ะ
เยี่ยมโชว์รูมมานะครับก็เสียหายก็อย่างที่ ได้เป็นข่าวครับก็คือหมายถึงว่ามีรถยนต์เสียหาย15คันนะครับเป็นรถที่จะรอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเพราะช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
มีการส่งมอบให้กับลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่า ติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะครับในปีที่แล้วของบริษัท Honda ครับ
ค่ะค่ะแล้วความเสียหายนี่เบื้องต้นก็คือ20 ล้านหรือเปล่าคะ
ครับก็คือจำนวนตัวเลขของจำนวนรถนะครับ15คันนะครับ
อืมอืม
ที่โดนเผาไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ในเวลาประมาณ2ยามนะครับประมาณ3ยามนะครับตอนตี 3ของครับ
ค่ะแต่ว่า ของคืนก่อนใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแต่ว่ามีการทำประกันเอาไว้ทั้งหมดหรือเปล่าคะ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นการก่อเหตุวินาศภัยนะครับแล้วก็เป็นการก่อเหตุก่อการร้ายเนี่ยไอ้ประกันอัคคีภัยธรรมดาเนี่ยมันก็มีอยู่ปกติแล้วครับแต่อาจจะ ไม่ครอบคลุมถึงการประกันในการก่อเหตุก่อการร้ายครับ
อืมค่ะทีนี้คนร้ายคือก่อเหตุบ่อยขึ้นถี่ขึ้นตรงนี้เนี่ยคือทางภาครัฐเองก็ดูเหมือนพยายามนะคะว่าจะปรับทีท่าจะตั้งหน่วยงานนู่นนี่นั่นเนี่ยมาดูแลเนี่ยคุณอนุศาสตร์มองว่ายังไงฮะสำหรับการรับมือของภาครัฐ
คืออันนี้เนี่ยก็ที่เป็นข่าวนะครับทางรัฐบาลก็อาจจะต้องมีมาตรการที่จะปรับนะครับการบริหารจัดการนะครับโดยเฉพาะ การบัญชาการนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย คือหน่วยงานหลักในพื้นที่กรมนแล้วก็สบตเนี่ยผอ.กรมนกับผอ.สบตเนี่ยก็คือว่านายกรัฐมนตรีท่านเป็นประธานนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยการทำงานในพื้นที่เนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการประสานงานอันนี้ผมว่ารัฐบาลก็คงทราบดีก็จะมีการปรับแล้วมีการตั้งศูนย์ ปฏิบัติการจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูทีท่าของ รัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรแต่ณวันนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างในการ ประสานงานกันนะครับระหว่างหน่วยงานนะครับระหว่างองค์กรต่างๆในพื้นที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะต้อง รอข้อสรุปที่ชัดเจนของหน่วยงานใหม่ที่จะตั้งขึ้นมาครับก็มีหลายฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับหน่วยงานใหม่นะครับบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะสำหรับโรงแรม CS ปัตตานีนี่เปิดให้บริการตามปกติหรือยังคะ
ครับขอบคุณครับก็เปิดให้บริการตั้งแต่2 อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วครับทั้งการบริการไม่ว่าจะเป็นห้องพักหรือห้องจัดเลี้ยงนะครับก็มีคนมาใช้บริการ มากมายพอสมควรนะครับระยะนี้ครับ
อืมและในแง่การรักษาความปลอดภัยล่ะคะเพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
ก็ต้องดูแลกันไปครับส่วนที่เสียหายก็ยังต้องซ่อมแซมกันอยู่นะครับแต่ส่วนราคาความปลอดภัยเราก็มีมาตรการแล้วทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มาช่วยกำกับดูแลด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยครับผมว่าในพื้นที่เองเนี่ยในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับก็มีปัญหามากนะครับ
อืม
แล้วก็มีการหวาดกลัวหวาดระแวงกันนะครับแล้วภาคธุรกิจเองเนี่ยการดำเนินการธุรกิจเองก็มีปัญหานะครับเพราะว่าไม่รู้เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับใครนะครับแล้วจะเกิดเมื่อไหร่นะครับยากในการป้องกันนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องอาศัยความร่วมมือ กับเจ้าหน้าที่และที่สำคัญที่สุดคือประชาชนในบริเวณใกล้เคียงด้วยครับ
ครับความเชื่อมั่นในเรื่องของเศรษฐกิจที่ปัตตานีก็
ค่ะ
ยิ่งจะลดน้อยถอยลงไปอีก
แน่นอนครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ความเชื่อมั่นเนี่ย ก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็มันก็เป็นภาพรวมของ3จังหวัดและ4อำเภอนะครับที่เกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ในเวลานี้ครับเพราะว่ามันมีมิติในเรื่องการพัฒนาในเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจมันก็มีมิติความมั่นคงอยู่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะ มีการคุยกันไหมครับในระหว่างผู้ประกอบการผู้ที่ขายรถที่อยู่ในปัตตานีเนี่ยว่าเราจะมาหามาตรการป้องกันร่วมกันอะไรยังไง
เรื่องนี้ก็มีการคุยมาในอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เป็นครั้งแรกในพื้นที่3จังหวัดนะครับเกิดขึ้นในทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสเองแล้วในจังหวัดปัตตานีเมื่อปี
ครับ
50 เองก็เคยเกิดขึ้นแล้วกับโชว์รูมรถนะครับอันนี้ก็มีการพูดคุยกันแต่ที่สุดแล้วเนี่ย ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ด้วยครับเพราะว่าลักษณะการจู่โจมที่เกิดขึ้นมา2วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ยากแต่การดูแลนะครับเพราะว่า
อืม
เราจะมีรปภ.นะครับดูแลอยู่บางส่วนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการจู่โจมลักษณะที่มานะครับเป็น ปิดหน้ามา 10-15 คนเนี่ยนะครับมันก็ยากที่จะตั้งรับมานะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจในเรื่องประเด็นเหล่านี้ด้วยครับแต่ถามว่าลักษณะการจู่โจมที่เคยเกิดขึ้นไหมในปี
ครับ
50 ก็เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาละฮะขอบคุณมากครับคุณอนุสาสน์ครับ
ขอบคุณคุณอนุศาสตร์มากเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่วิภารัตน์ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอนุศาสตร์สุวรรณมงคลนะคะสวปัตตานี
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของ CS ปัตตานีโรงแรมนะคะ แล้วก็เจ้าของบริษัทปัตตานีฮอนด้าคาร์จำกัดด้วย
ใช่ฮะแล้วเรื่องนี้เนี่ย นักข่าวบอกนะครับว่าบรรดาโชว์รูมรถยี่ห้อต่างๆนะครับที่ปัตตานีปรากฏว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะก็เริ่มที่จะเอารถป้ายแดงเนี่ยออกมาเอาออกมาเพื่อไปจอดไว้ที่อื่นก็มีนะครับเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเพิ่มรปภ.ก็มีนะครับล้อมรั้วลวดหนามทั้งด้านหน้าด้านหลังก็มีสร้างกำแพงเพิ่มขึ้นก็มีติดตั้งกล้องวงจรปิดซุกซ่อนไว้ตามจุดต่างๆก็มีนะครับเป็นแบบอัตโนมัติที่ถ้าหากว่ามีใครเข้ามาแล้วมีเสียงไซเรนดังขึ้นเชื่อมต่อไปที่สภ.เมืองปัตตานีก็มีนะครับจ้างคนมาดูแลเพิ่มเติมก็มีนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหรถถูกเผาไป10 กว่าคันเนี่ยเป็น10 ล้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่อื่นๆเขาก็เลยแบบมีความกลัวกันมากขึ้นผู้ว่าปัตตานีนะครับคุณธีระมินทราศักดิ์เนี่ยบอกนะครับว่าทำแบบนี้แสดงให้เห็นเลยว่าคนร้ายมุ่งเน้นสร้างความเสียหายเรื่องเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่าคนร้ายมุ่งสถานการณ์โดยทำลายด้านเศรษฐกิจและตอนนี้มีการบูรณาการและสั่งทุกหน่วยงานในการตั้งจุดตรวจสกัดตรวจเข้มนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะฮะ
นี่ยังดีนะคะว่าคนร้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในอาคารซ่อมได้ปิดอยู่
โอ้ พยายามปีนเข้าไปนะฮะเพราะเห็นมีรอ่ยเท้าอยู่
ในนั้น ใช ใช่ค่ะแล้วในนั้นมีอีกประมาณ40กว่าคันนะรถนะคะเอามาซ่อมเพราะฉะนั้นก็คือเสียหายเนี่ยก็คือด้านนอกก็มีหลักฐานแล้วค่ะที่ตำรวจเขาเก็บได้นะคะฝาแกลลอนน้ำมันขนาด5ลิตรตกอยู่แล้วก็
ใช่ครับ
รอยรองเท้าของคนร้ายนะคะแล้วก็ตำรวจเขาก็เก็บลายนิ้วมือหลักฐานอื่นๆไป นี่แหละค่ะ ก็ เป็นเรื่องใหญ่นะของประเทศไทยคือไม่มีความปลอดภัยเลยในชีวิตและทรัพย์สินเกิดขึ้นกับใครเมื่อไหร่ก็ได้
นี่ฮะ ลามไปทุกจุดนะครับทั้งความปลอดภัยของคนทั้งเศรษฐกิจก็ถูกทำลายลงนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ใต้นะคะพูดถึงภูเก็ตสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเทศบาลนครภูเก็ตค่ะก็คือฝนตกหนักมากนะคะก็เลยทำให้เมืองภูเก็ตเนี่ยจมน้ำสูงถึง70
ครับ
เซนติเมตรด้วยกันเมื่อวานนี้เนี่ยถึงขั้นว่าหลายโรงเรียนนะคะ ต้องปิดการเรียนการสอนไปมีอยู่อย่างน้อย5แห่งด้วยกันแล้วก็รถก็
ครับ
ติดด้วยบางจุดนะบางจุดก็คือผ่านไปไม่ได้เลยแต่ว่ามาจนถึงณขณะนี้นะคะทุกอย่างกลับคืนสู่ภาวะปกติเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำลดแล้วนะคะสำหรับที่ภูเก็ตค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเทศบาลนครภูเก็ตนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ก็น่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะวันนี้อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือรถก็ติดนะคะแล้วก็เส้นทางสายหลักที่เชื่อมตัวเมืองภูเก็ตไปสนามบินก็ท่วม
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่า เที่ยวบินนะคะของ TG ของการบินไทยเนี่ยบางไฟล์ก็เลยจะต้อง ชะลอการบินไป
ดีเลย์ไป
ใช่รอผู้โดยสารค่ะเพราะว่ารู้ว่ามันเกิดปัญหานี้ขึ้นนะก็ช่วยกันไปเมื่อวานนี้
อืม อืม
นี่แหละค่ะ
นี่ฮะ ฝนตกลงมานะครับเรื่องจริงแล้วมันมีภาพอยู่ภาพหนึ่งนะฮะที่ทาง นักข่าวท้องถิ่นของหนังสือพิมพ์ที่นั่นเขาถ่ายมาได้เนี่ยไม่รู้เรามีหรือเปล่า เป็นถนนตรงปากจะเข้าป่าตองอ่ะแล้วยุบลงไปเลยเป็นรูเป็นโพรงไปเลยนะฮะ เพราะเหตุเกิดจากน้ำท่วมต้องมีการปิดกั้นเส้นทางจราจรแล้วก็มีการซ่อมแซมกันนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้หลุมเบิ่มเลยนะฮะ
ใช่ถนนทรุดอีกนะคะ อยู่ที่ภาคใต้เยอะเลยนะคะสำหรับช่วงแรกวันนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเจ๋งดอกจิกอีกนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ เอาละฮะ ครับ เราพักสักครู่ครับ